วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 จะมีกลุ่มสตรีเข้ามาอบรมอาชีพกันนะครับ ที่หอประชุมใหญ่ของเทศบาลตำบลมหาพราหมณ์นะครับ หรืออยู่ในอำเภอบางบาลนี่แหละ ทางละออฟาร์มเนี่ยก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของฐานการเรียนรู้ให้กับกลุ่มสตรีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ได้จัดทำของชำร่วยเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่มาอบรมนะครับ งานนี้เราทำสบู่เมล่อนให้กับผู้ที่สนใจได้ผ่านการอบรมนะครับ สบู่อันเนี้ยเป็นสบู่ที่ทำมาจากสารสกัดเมล่อน แล้วก็มีว่านหางจระเข้ เป็นเบสสบู่กลีเซอรีนใสนะครับ สำหรับใบหน้าโดยเฉพาะ ท่านผู้ใดที่อยากมีความกระจ่างใส ก็เชิญได้นะครับ สบู่ชนิดเนี้ยเราจัดทำขึ้นเป็นพิเศษ เนื่องในโอกาสที่กลุ่มสตรีของอำเภอบางบาลได้เข้ามาร่วมการอบรมนะครับ เป็นขนาดทดลองนะ ถ้าสนใจก็ผ่านการอบรม หรือมาอบรมได้ที่อำเภอบางบาลนะครับ ทั้งเนี้ยทางละออฟาร์มได้รับเกียรติจากเทศบาลตำบลมหาพราหมณ์ ให้เป็นฐานการเรียนรู้ ครั้งเนี้ยเราได้นำเสนอน้ำมะดันปั่นนะครับ อย่างไรก็ดี ถ้าเข้ามาเรียนรู้เนี่ย เราขอรายชื่อไว้สักหน่อย เพื่อที่จะได้เป็นหลักฐานว่าได้เข้ามาเรียนรู้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีของเล็กๆ น้อยๆ มอบให้ ก็คือสบู่นี้นี่เอง อย่างไรก็ดีต้องขอขอบคุณท่านพัฒนาชุมชนอำเภอบางบาล และท่านนายกเทศมนตรีตำบลมหาพราหมณ์นะครับ ที่ไว้ใจให้ละออฟาร์มร่วมเป็นฐานเรียนรู้ เราก็จะนำเสนออย่างดียิ่งนะครับ แล้วคอยพบกันนะครับ ที่เทศบาลตำบลมหาพราหมณ์ที่ห้องประชุมใหญ่ เราคงจะได้เจอกัน หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ งานเนี้ยมีของดีๆ เยอะนะ มากันมากๆ ล่ะ เพราะว่ามีแต่ของฟรีๆ นะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านนายกเทศมนตรี และท่านพัฒนาชุมชนของอำเภอบางบาลอีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะ ฝากกันไว้ด้วย ไทยเบฟเวอเรจร่วมกับเบียร์ทิพย์และชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตร เขาจัดตลาดนัดที่วัดศรีกุก อย่าลืมมานะครับ วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ แล้วเจอกันนะ งานนี้มีแต่ของอร่อย ละออฟาร์ม